ได้ครับ ขอถ่ายด้วยได้ไหมครับ ได้ครับ ป๊อปปองกูลนะครับ เย้ เป็นไงมันเห็นแสงใช่ไหม
ขอบคุณครับนิ่งนะครับภาพนิ่งภาพนิ่งอ่ะ
อะไรนะ ขออนุญาตครับ นั่งได้เลยจ้าลูกไม่เป็นไรออกไปหมดแล้ว เป็นเป็นแบบอ๋อแล้วข้างในก็จะมีเป็นเพลงตรงนี้คือส่วนของพักอิงซบนะครับ บรรยากาศตรงนี้ก็เป็นผ้าโปร่งๆเรามาถึงนั่งฟังแล้วก็ เอ่อ แสงสีเสียงมันก็หมุนเวียนไปให้มันรู้สึกแบบผ่อนคลายและข้างบนก็จะเป็นคำของเพลงนี้นะครับลอยอยู่ข้างบน สักพักหลับแอร์เย็นๆอย่างเงี้ยหลับนี่คือห้าเพลงที่เราจัด EXHIBITION ในตรงนี้นะครับถ้าใครมาก็สามารถมาเดินถ่ายร่งถ่ายรูปกันได้นะครับแล้วก็ให้บรรยากาศดีๆฟังเพลงไปด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากนะครับทุกคน
ได้เลยค่ะจุดแรก
ตอนนี้เลยใช่ไหม
ไหลไปเลยก็ได้พี่ป๊อปได้ไม่ต้องทำ
อันนี้ก็เป็น ขอโทษที่ขอโทษนะครับก็จะเป็น หนึ่งเพลงในอัลบั้ม ซึ่ง เราก็มองว่าคำว่าขอโทษมันเหมือนคีย์ลัด ที่เวลาเราทำอะไรสักอย่างพอมีคำว่าขอโทษเข้าไปแล้วมันมันง่ายขึ้นทุกอย่างมันง่ายขึ้นแต่ในเมื่อสมมติว่าคีย์ลัดนี้มันถูกใช้บ่อยๆมันจะยังมีความคงคุณสมบัติพิเศษมันได้อยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็ออกมาเป็นน้องๆเขาก็มองว่าคำว่าขอโทษมันมีอยู่ทุก พื้นภาคทั่วทุกประเทศเขาก็ใช้ เอ ไอ ในการแปลงมันออกมาว่าเป็นเป็นอันนี้ตัวที่เราเห็นอยู่ไม่ได้เป็นมนุษย์จริงนะเป็นมนุษย์เป็น เอ ไอ ที่เขาทำขึ้นมาครับ แล้วก็เป็นคำในภาษาต่างๆซึ่งผมไม่รู้ว่าเป็นภาษาอะไรบ้าง คอนนิจิวะ sorry เนี่ยประมาณเนี้ย อันนี้คืออันแรกครับไปต่อเลยไหมฮะ บ้าน อันนี้เดือนชนเดือนครับเป็นเพลงที่ผม ร้องคู่กับคุณโจอี้ภูวสิทธิ์แล้วก็บรรยากาศก็ทำมาเป็นเหมือน เอ่อเหมือน สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ซึ่งในแต่ละอันก็จะเป็นรูป รูปใครนะ นี่โจอี้อ่ะ นี่รูปโจอี้อ่ะ ก็จะเป็นแล้วไอ้หวยที่ออกมาตรงเนี้ย ผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปตีตัวเลขมาจากไหนนะถ้าคุณอยากเมื่อกี้ถามว่าอยากได้เลขอะไรนี่ลองดูจากตรงนี้ได้นะ เผื่อจะเผื่อจะมีตรงนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งได้ แล้วก็มาถึงด้านหน้าถ้าคุณสามารถถ่ายนี้ได้ก็จะเป็นแบบเสียใจด้วยคุณไม่ถูกรางวัล อันนี้ถ้าใครซื้อหวยมาก็จะ ได้เห็นคำนี้อยู่บ่อยๆครับ ไปด้านนี้เลยนะจ๊ะ โทษครับ sorry ติดได้เนาะเชิญเลยครับได้เหมือนปกติเลยครับ อันนี้ของวันชนะ ซึ่งวันชนะเราเคยมี art space ที่อยู่ตรงรถไฟฟ้าช่องนนทรีย์ไปแล้วหนึ่งครั้ง ก็จะเป็นตารางหมากรุกแบบนี้เหมือนกันครับ แล้วก็ครั้งนี้เขาก็ทำมาให้วางเหมือนมันแบบกระดานหมากรุกจริงๆ ซึ่งมันเดินได้ป่ะฮะ
เดินได้ครับ
หมายถึงว่าหมากมันสามารถเดินเองได้
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
หรือว่าเราเราเดินไปบนนี้ก็ได้
เดินขึ้นไปได้ครับ
เดินไปบนนี้ก็ได้แต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่าอย่าเพิ่งเดินเพราะเดี๋ยวมันจะเปิด ใช่ นี่แหละครับ error แล้วก็ด้านนี้พอเรามายืนฟังเพลงเนี่ย ก็จะมี เอ่อ คอมเมนต์ต่างๆที่เกี่ยวกับเพลงเพลงนี้ที่เกิดขึ้นมาครับ ก็จะ ฟังเพลงไปด้วยอ่านไปด้วยก็จะมีความรู้สึกแบบ อินในเพลงมากขึ้น จ้ะนี่คือวันชนะครับ เดินสอย สถานเข้าไปด้านนี้จะเป็นสลักจิต ถ่ายไปได้เลยนะครับเหมือนเดิม ตรงนี้ก็เป็น EXHIBITION ที่คุณสามารถ interact ได้นี่เข้ามาถึงสแกนตรงนี้แล้วก็เอาคำใส่เข้าไปด้านในแล้วมันก็จะเป็นคำที่ออกมา ambient ที่รอบจอสี่จอสี่ป่ะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่สี่จอ แล้วก็จะขึ้นลอยตรงนี้เป็นคำที่คุณคิดว่าคุณจะบอกกับใคร ก็ได้ บอกความรู้สึกลึกๆของคุณก็ได้ เพียงแต่มันมีตัวกรองคำหยาบแล้วเพราะว่าผมเคยเมื่อกี้ผมลองใส่คำหยาบไปมันไม่ขึ้น ผมก็จะพิมพ์เข้าไปแบบความรู้สึกของเราที่มีต่อ ใครสักคนหนึ่งอย่างนี้ก็มีคนแบบ เดี๋ยวนะหาก่อนว่าเขาพูดว่าอะไร พี่ป๊อปหล่อมากเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ คิดถึงมากๆค่ะแต่แม้จะนาน มากันเยอะๆเด้อเพื่อนรักนี่ มี เนี่ยครับคำแต่ละอันที่เราแบบพิมพ์เข้าไปในในสแกนตรงนี้ก็จะมาขึ้นรอบนี้เลยลองมาพิมพ์กันดูนะครับ อันนี้ใครเพลงต่อไปนะจ๊ะ
Welcome to Star Society.